บริษัทก็แบบว่าปิดตัวครับ
เคยทำงานประจำครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงโจทย์
ว่ามันมีความกดดันต่างๆ ในหน้าที่การงานนะคะ
เป็นอิสระไม่ชอบงานประจำ
อ๋อเมื่อก่อนก็ทำประจำอย่างเดียวครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ยุคยุคโควิดอะครับ บริษัทก็แบบว่าปิดตัวครับ ก็เลยผันตัวเป็น Rider ครับ
ตอนแรกเคยทำงานประจำครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงโจทย์ เราเลยมาทำเป็นงานอิสระดีกว่า มันฟรีแลนซ์กว่าด้วย เราสามารถกำหนดเองได้
เป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามันมีความกดดันต่างๆ ในหน้าที่การงานนะคะ แล้วพอทีนี้ก็ตัดสินใจที่จะมาเป็นอาชีพอิสระมันก็เป็นนายตัวเองดีอะค่ะ ก็มีความสุขด้วยมีชีวิตอิสระดีด้วยค่ะ
มันเป็นปัจจัยหลักในการช่วยเราทำงานหากิน ใช้ชีวิตประจำวันปกติทุกคนต้องมีรถ สามารถไปนู่นไปนี่ได้ปกติเลยครับ ถ้าไม่มีรถมันจะเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
มีครับเป็นพาหนะที่หาเงินคู่กายครับ ต้องหาที่ดีที่สุดครับ
ผมเองก็เป็นคนชอบขี่มอไซค์ครับ ก็มันก็สามารถเอาไปทำงานได้ เอาไปเที่ยวไปทริปอะไรอย่างนี้ครับ ขับทางไกลได้อย่างนี้ครับ มันก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสาธุเจริญยนต์นะครับ ที่จัดกิจกรรมดีให้กับ Rider ครับ หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต่อไปครับ
ขอบคุณกิจกรรมและแคมเปญแบบนี้ที่ทำให้เราได้ประหยัดเงินในกระเป๋า ขอบคุณสาธุเจริญยนต์
ขอบคุณกิจกรรมที่ทำให้แบ่งเบาภาระของ Rider ได้ครับ
ขอบคุณกิจกรรมแบบนี้ครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยครับ
ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ที่คืนกำไรสู่สังคมครับ ขอบคุณครับ